สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนานาสาระนะคะ และเคล็ดลับดีๆที่จะนำมาฝากทุกๆท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นานาก็จะชวนทุกๆท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับ ความหมายนะคะของบทสวดมนต์ที่เรา สวดกันอยู่เป็นประจำนะคะ ว่า ความหมายใน ที่เราสวดภาษาบาลีนะคะ แล้วถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เขาจะแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่ ขั้นต้นนะคะ เริ่มบทแรกนะคะ ที่ก่อนที่เราจะสวดบทอื่นๆนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งนะโม3จบนะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ เราจะ ท่องบทนี้ก่อนเป็นจำนวน3จบหรือ3ครั้งนั่นเองนะคะ คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ มีความหมายว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มี พระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายนะคะของคำตั้งนะโม3จบนะคะ หลังจากที่เราตั้งนะโม3จบแล้วนะคะ เราก็จะ มาต่อกันด้วย บทไตรสรณคมนะคะ ก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ก็จะมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ก็คือเป็นที่พึ่งนะคะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ก็คือข้าพเจ้า ขอยึดถือพระธรรมเป็นที่พึ่งนะคะ แล้วก็สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอยึดถือ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะคะ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามินะคะ แล้วก็ต่อด้วยทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ก็แปลว่าแม้ครั้งที่สองนะคะ ในภาษาบาลีแปลว่าแม้ครั้งที่สองนะคะ ความหมายของทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ก็แปลว่า แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าก็ขอยึดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะคะ คำว่าเป็นสรณะก็คือเป็นที่พึ่งนะคะ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอยึดถือพระธรรมเป็นที่พึ่งแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอยึดถือพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิก็แปลว่าแม้ครั้งที่สามนะคะแม้ครั้งที่สามข้าพเจ้า ขอยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอยึดถือพระธรรมเป็นที่พึ่งนะคะแล้วก็แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอยึดถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาสวดมนต์นะคะด้วยคำไหว้พระรัตนตรัยนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหลังจากนั้นเราก็จะกราบหนึ่งครั้งนะคะสวาขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมหลังจากนั้นเราก็จะกราบอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับวรรคสุดท้ายนะคะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หลังจากนั้นเราก็จะกราบอีก3ครั้งนะคะก็เป็นอันว่าจบพิธีในการ สวดมนต์ไหว้พระในแบบสั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ช่วงเช้าที่หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะแล้วก็ เป็นช่วงค่ำนะคะก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะเราก็จะ เป็นการสวดมนต์แบบง่ายๆนะคะเพื่อให้จิตใจเรามีความสงบสุขแล้วก็มีความสบายนะคะ จะทำให้เรา หลับสบายนะคะจะไม่ทำให้เราฝันร้ายนะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับนะคะ ที่ อาจจะหลับค่อนข้างจะยากนะคะ เราก็จะแนะนำให้คุณสวดมนต์ไหว้พระด้วยบทง่ายๆนะคะ สั้นๆ เป็นการใช้ระยะเวลาในการสวดมนต์ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็ไม่เป็นการทำให้เสียเวลาด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นานาก็จะฝากเอาไว้สำหรับการสวดมนต์ในบทสั้นๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระดีๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆที่จะนำมาฝากกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นานาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ